แองเจิ้ล ไวท์เทนนิ่ง เฟรซ ก็คือเป็นยาสีฟันนะครับที่ทำให้ฟันขาวแข็งแรงป้องกันฟันผุนะครับลดกลิ่นปากช่วย สุขภาพเหงือกและฟันนะครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับทำให้ปากสะอาดแล้วก็หอมสดชื่นแน่นอนนะครับสมชื่อก็คือ แองเจิ้ล ไวท์เทนนิ่ง เฟรซ อย่างแน่นอนนะครับเรามาดูสารสกัดครับยาสีฟันของเรานะมีสารสกัดอะไรบ้างนะครับก็เริ่มต้นจากชาเขียวเนาะเป็นออร์แกนิกนะครับก็ลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียในช่องปากของเรานะครับแล้วค่าโปรตีนนะครับพวกทานเนื้อสัตว์นะครับที่เราทานแล้วก็เนาะมันเกาะอยู่ในตามเหงือกและฟันของเรานะครับที่เป็นสาเหตุของการเกิดกลิ่นปากนะครับแล้วก็เกิดการฟันผุตรงนี้เนาะแล้วก็มีการบูนะครับการบูนี่ก็คือมีสารที่จะทำให้ลดอาการปวดฟันได้ด้วยนะครับมีฤทธิ์นะครับต้านแบคทีเรียนะครับเพราะใครที่ฟันเป็นแมงหรือใครที่ฟันผุอย่างเงี้ยถ้าเราได้แปรงฟันของเรานะก็จะลดอาการบวมอักเสบเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มังคุดนะครับเรามีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ สารสกัดจากมังคุดฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะครับลดอาการอักเสบนะครับภายในช่องปากของเราได้ด้วยนะครับแล้วก็มีใบฝรั่งนะครับสามารถระงับกลิ่นปากได้นะครับมีใครที่มีปัญหากลิ่นปากเกิดจากฟันผุแล้วก็เหงือกอักเสบนะครับก็สามารถช่วยได้แล้วก็พิมเสนนะครับช่วยการสะสมฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปากนะครับทำให้ลมหายใจของเราหอมแล้วก็สดชื่นมากๆเลยนะครับแล้วการบูรนะครับช่วยสะสมเนาะช่วยลดอาการสะสมของเชื้อแบคทีเรียในช่องปากลดอาการปวดฟันนะครับทำให้นะครับลมหายใจของเราหอมสดชื่นเนาะแล้วก็มีไซลิทอลนะครับช่วยเป็นน้ำตาลจากธรรมชาตินะครับ พืชผักผลไม้ป้องกันฟันผุช่วยลดแบคทีเรียนะครับ แล้วก็ที่เป็นอันตรายต่อฟันน้อยลงแล้วก็ช่วยการยึดเกาะของแบคทีเรียบนผิวของฟันนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับนอกยาสีฟันของ แองเจิ้ลเฮิร์บ มีฟลูออไรด์นะครับ 1000 ppm นะครับก็คือฟลูออไรด์คือเป็นสารเคลือบฟันนะครับที่สามารถป้องกันฟันผุนะครับโดยทันตแพทย์ส่วนใหญ่นะครับจะแนะนำให้ใช้นะครับที่มีฟลูออไรด์มากกว่า 1000 ppm สังเกตไหมครับยาสีฟันตามท้องตลาดนะที่มีอาการเย็นสดชื่นเป็นสมุนไพรอะครับมันจะช่วยแค่เหงือกนะครับแต่ไม่ได้ไปช่วยป้องกันฟันผุนะครับแต่ของเราเป็นสมุนไพรที่สามารถช่วยเรื่องเหงือกแล้วก็ป้องกันฟันผุแล้วก็แบคทีเรียในช่องปากได้ด้วยนะครับเนาะตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเมนทอสนะครับเมนทอสช่วยขจัดกลิ่นปากนะครับต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็มีวิตามินซีวิตามินอีนะครับช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยแล้วก็มีเปเปอร์มินต์นะครับทำให้ลมหายใจสดชื่นนะครับยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียได้ด้วยนี่ก็คือนะสมุนไพร9ชนิดนะครับอยู่ในตัวยาสีฟันนะครับแองเจิลนะครับ Morning ของเรานะ Whitening Face นะครับ แองเจิ้ล ไวท์เทนนิ่ง เฟซ